อ่าห่าลางคนจะไปแยกสายพันธุ์ว่าเป็นนกเผือกนกขาวข้อแดงข้อดำเราต้องมาถามว่าคำว่าเผือกเกิดจากหยังเกิดจากการผสม ผสมยีนตัวเดียวกันครับผม
ครับ
หมายความว่าพอผสมลูก ลูกผสมแม่ แม่มาผสมรุ่นลูกปู่ผสม อ่าคือคือเป็นสายพันธุ์เดียวกันจากพ่อแม่สองตัวจังซี่นะครับผมบ่าวพงอ่าผสมกันไปผสมกันมาครับผมรุ่นลูกแต่ว่าอายุประมาณสิบกว่าเที่ยพุ่นเด้
ครับ โอ้ก็จะได้
สิบกว่าเที่ยก็หมายความว่าอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี ถึงจะได้ซุ่มนกหมู่นี่
โอ้ยี่สิบถึงสามสิบปีเลยบ่
ใช่เพราะว่าต้องเป็นสายเลือดชิดชิดชิดกันที่สุดนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงษ์เพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ เจ ที Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่กับเสี่ยทัศน์เสี่ยทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยทัศน์ส่งขาดครับผม
ครับ ครับผมอ่ะพิกัดอยู่ที่ไหนเนาะ
พิกัดอยู่บ้านปือเกียนตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับมาอัปเดตนกกระจอกเทศเนาะ
ครับมาอัปเดตนกกระจอกเทศบ่าวพง
ครับ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์
บ่าว อ่า
อีกอย่างครับนี่
ไอชุดนี้ เป็นนกอ่านกขาวตั้งแต่น้อยๆบ่าวพงจำได้บ่คลิปเก่าๆเนาะ
ครับ ครับ
ที่มันโตขาวๆตอนนั้นเขาทายอยู่ประมาณเที่ยงนี่เนาะ
อ๋อ
อืม นก
อันนี้จากเดือนแล้ว
อันนี้เจ็ดเดือนแล้วครับผมนี่ตอนนี้นกเจ็ดเดือนแล้วครับผม
ครับ นกกระจอกเทศพันธุ์ขาว
ผม
หรือว่ายังไงครับนี่
<laughs> เขาเอิ้นอ่าลูก ลูกอ่าลูกเผือกซุ้มนี่จะเป็นนกเผือก
อ๋อลูก นกเผือก
อืม
อยู่นี่มีจักตัวครับอยู่นี่
ตอนนี้อยู่ในฟาร์มเขามีอยู่เก้าตัว
เก้าตัว
ใช่
นกเผือกเนี่ยนะ
ใช่ นี่นี่นี่อีกคอกหนึ่งด้วยกันนี่
ครับ เอาพ่อแม่พันธุ์มันเป็นยังไงพ่อแม่พันธุ์เขาอ่ะ
นี่ นกเผือก อ่าคันที่เอาเท้าความคำว่านกเผือกก็คือว่า อ่า การผสมสายพันธุ์ที่เขาเอิ้นว่าเลือดชิด
อ๋อ
<laughs> นกกระจอกเทศก็ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าอ่าห่าลางคนจะไปแยกสายพันธุ์ว่าเป็นนกเผือกนกขาวข้อแดงข้อดำเราต้องมาถามว่าคำว่าเผือกเกิดจากหยังเกิดจากการผสม
ครับ
ผสมยีนตัวเดียวกันครับผม
ครับ
หมายความว่าพอผสมลูก ลูกผสมแม่ แม่มาผสมรุ่นลูกปู่ผสม อ่าคือคือเป็นสายพันธุ์เดียวกันจากพ่อแม่สองตัวจังซี่นะครับผมบ่าวพงอ่าผสมกันไปผสมกันมาครับผมรุ่นลูกแต่ว่าอายุประมาณสิบกว่าเที่ยพุ่นเด้
ครับ โอ้ก็จะได้
สิบกว่าเที่ยก็หมายความว่าอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี ถึงจะได้ซุ่มนกหมู่นี่
โอ้ยี่สิบถึงสามสิบปีเลยบ่
ใช่เพราะว่าต้องเป็นสายเลือดชิดชิดชิดกันที่สุดนะครับผม
ครับ
ชิดไปเรื่อยๆชิดเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดยีนด้อยครับผม
โอ
ใช่
้
ยีนด้อยก็หมายความว่านี่แหละผู้ซุ่มมันออกแตกสียีนด้อยนะครับผม
ครับ
การที่เปรียบเทียบก็เหมือนคนนะครับผมห้าลางคนอ่า อ่าพ่อแม่ที่ว่าเป็น อ่าสายเลือดเดียวกันพอจะมาผสมกันแล้วหาลางคนเป็นเอ๋อเด้
อืม
เออ แต่ว่าหาลางคนก็คือว่าแบบเก่งไปเลยเด้นั่นน่ะมันจะมีแค่เขาเอิ้นว่าเส้นด้ายเนาะ
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับ
ครับ
อันนี้คำว่าเลือดชิดเขาต้องนี่แหละนี่แหละอ่ามันเป็นปัญหาประเด็นอยู่อ่า
ครับ
จะขออธิบายนิดนึงครับผม
ครับ
การเลี้ยงนกกระจอกเทศนะถามว่าคนที่ถามส่วนมากคนที่มักถามว่าสายพันธุ์นี่เลือดชิดบ่อ่าให้ตัดคำว่าเลือดชิดออกนี่คันจะเกิดว่าเลือดชิดมันสิได้นกซุมหมู่นี่แต่ว่าคันแค่หนึ่งเทียสองเทียสามเทียหมายความว่าอ่าพอพอคันเป็นนกธรรมดาบ่าวพงกันผสมพันธุ์กันออกมาเวลาได้นกธรรมดาเฮาเอาไปขายเป็นคู่ได้ครับผมบ่มีปัญหาโตใหญ่โตอ้วนคือเก่าครับผมขึ้นอยู่กับอาหารขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูคือเก่าครับสภาพแวดล้อมอืมอ่าลูกจากพ่อแม่เดียวกันสามารถผสมพันธุ์กันได้อยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าเทียใช่กันสิบถึงสิบห้าเทียเราโอกาสที่จะได้ลูกเผือกได้เด้อบัดนี้แต่ว่าคักปานนั้นบ่มีผู้ใดเฮ็ดคักปานนั้นหรอกครับผมนอกจากฟาร์มใหญ่ๆใช่อันนี้อันนี้ซื้อมาจากฟาร์มใหญ่ๆครับผม
อืม ครับ ฟาร์มใหญ่ๆคือเฮ็ดได้เนาะ ครับ ครับ อันนี้ซื้อมาตัวเท่าใดตั้งแต่ตอนนั้นครับ
ตอนนั้นผมซื้อมาตัวละสามหมื่นห้า
ตัวละสามหมื่นห้า
ใช่ตัวนี้น้อยตอนที่บ่าวพงมาทายน่ะเที่ยงเนี่ยเออตัวนี้น้อยตัวสองโลน่ะ
ครับ อืม สามหมื่นห้า
ครับ
ตัวนี้หกเดือน คิดว่าตัวนี้จักบาทครับตัวนี้
<laughs> หกเดือน อ่าเฮาบ่ได้ขายแพงครับผม
ครับ
ผมขอตัวละเจ็ดหมื่นไปตอนนี้นกมันเจ็ดเดือน
ตัว ตัวละเจ็ดหมื่น
ใช่ผมขอตัวละเจ็ดหมื่น
เดือนละหมื่น
อ่าขอสำนั้นแต่ว่าต้นทุนตัวละสามหมื่น
<laughs> ครับ
เพราะว่าในไทยมันแทบสิบ่มี
โอ้ นก
เออ
เผือก
ใช่เผือกนี่มันต้องมันต้องเป็นฟาร์มที่ตะเกาตะแกได้เขาสิมีนกเผือก
คือ ครับ
เป็นหยังคือมีคืออย่างผมเล่านี่แหละ
โอ้
เออเพราะว่า <laughs> เพราะว่าอ่ามันเป็นสายเลือดเก่าที่ที่อยู่ในฟาร์ม
ครับ
อ่าที่ฟาร์มใหญ่ที่เขาบ่บ่เอาบ่ซื้อพ่อแม่พันธุ์อื่นขึ้นก็แค่ว่าเก็บว่าตัวใดงามเก็บไว้เก็บไว้บัดนี้ก็พอพันธุ์งามเขาก็เก็บไว้ผสมพันธุ์เขาก็เก็บแม่ไว้ปีนี้จักโตจักโตบัดนี้ผสมกันไปผสมกันมาน่ะครับบ่าวพงมันก็เลยเกิดนกซุมนี้ขึ้นมาใช่
อืม ปกตินกที่บ่แม่นนกเผือกนี่
ตอนนี้
สีเขาจะเป็นแบบใดครับ
สีข้อนี่จะเป็นสีแดงธรรมดาครับออกสีสีแดงแดงอ่าสีแดงแดงหัวออกสีแดงแดงคือเก่าปกติครับขนก็สิเป็นขนธรรมดาครับขนสีออกดำๆทั้งสี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
อืมแต่ว่านกเผือกนี่สิมีความพิเศษคือหนึ่งในตาออกจะออกจะเป็นสีฟ้า
อืม ครับ
สองข้อจะเป็นสีขาวคือเป็นเป็นปุยฝ้ายเลยครับผม
ครับ
ข้อน่ะจะเป็นปุยฝ้ายแล้วก็ยกขนหน้าเอิกครับผมนี่สังเกต
ครับ
ขนหน้าเอิกเขาครับผมนี่
อืม จะเป็นสีขาว
จะเป็นสีขาวครับ
ขาเขาเด้ครับอันนี้
ขานี่หาทั้งตัวขาวครับเข้ามาเผือกนี่ก็คือต้องขาวครับนี่เห็นบ่สังเกตเบื้องขานี่ออกขาวไปเบิดแล้วครับผม
อืม ขาวเบิดเลยเนาะ ก็คือเผือกทั้งตัวเนาะ
ใช่ข้อนี่ครับผมใช่เบื้องเบื้องตัวนี้ครับนี่บ่าวพงนี่
ครับ เออ
ตัวนี้ได้เผือกอยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
ครับ
เพราะว่ามันขาวแล้วครับเป็นบ่หน้าเอิกนี่
โอ
ขาวไปเบิดแล้วขนแซมข้างในนี่มีแต่ขนขาวครับ
้ ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอหนึ่งปี
หนึ่งปีเขาถึงจะเต็มที่
ใช่ คือจะเป็นขนแท้เราจะอยู่ถาวรเลยบัดทีนี้
โอ้อยู่ได้ตลอดเลย
ใช่ ครับ
อายุเขาจะหลายไปได้ครับนี่นกกระจอกเทศ
คัน ซุมนี้ก็ปกติเลยครับผม
ครับปกติเลย
คือนกถ้าเกิดว่ามันฮอดปีแล้วโอกาสรอดมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม
ครับ
ตอนนี้คันผู้ใดได้ไปก็ถือว่าถือว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าหลัง้จากนี้ก็คือนั่นแหละครับ
โอ ครับ
นกเผือก ก็คือว่าล่ะ ดี เอ็น เอ เป็นนกอ่าเป็นนกผสมพาสายพันธุ์เป็นนกผสมคือรุ่นลูกรุ่นหลานสายพันธุ์เดียวกันเกิดยีนด้อยขึ้นมา
ครับ
เพราะถ้าเกิดยีนด้อยนกซุมนี้คันอ่อนแอก็คืออ่อนแอไปเลยคันแข็งแรงก็คือแข็งแรงไปเลยครับผม
อืม ครับอ๋อ
เออคันพิการก็คือพิการในไข่ไข่เลยครับผมบ่ได้ว่าเลี้ยงมาสามเดือนสี่เดือนค่อยมาขาเป๋ขาล้มพิหยังบ่บ่ได้เกี่ยวครับผมคันพิการคือพิการในไข่ครับผม
ครับ ครับ อ๋ออันนี้คือเต็มที่แล้วคือเขา
อ่า ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันได้ไปก็คือไปติดอ่าเขาเอิ้นว่าไปคาฟงคาเฟ่สวนหยังเนี่ยอนาคตทางเกียรติฟาร์มเฮากำลังสิเฮ็ดเป็นนกสวยงามแต่ว่าสิมีราคาพิเศษครับผมอาจจะบ่เป็นราคาปกติลูกนกเฮาจะขายตัวละ
ครับ อืม อืม ครับ
แปดพัน เนาะ
ครับ
ราคาปกติเนาะ
อืม
อืมแต่ว่าคันนกเผือกนี่ก็ต้องเป็นหมื่นขึ้นนะครับผม
ครับโอ
ถ้าผ้มซื้อมาตอนนั้นก็ตัวละ สามหมื่นห้าพัน แล้วเนาะ
ครับอันนี้มีตัวผู้ตัวเมียบ่ครับนี่
อืม อันนี้มีผู้สามเมียสองครับ
ครับเขาเบิ่งยังไงเนาะครับบัดนี้
คอกนี่ อ่าสังเกตเบื้องต้นคือปากครับผมบางเบื้องต้นก็การสังเกตง่ายๆ
ครับ ตอนที่เขาใหญ่แล้วสังเกตง่ายเนาะ
ใช่อย่างตัวนี้น่ะตัวนี้เป็นตัวเมียครับนี่นี่
ครับ
นี่ปากดำครับผมตัวนี้เป็นตัวผู้ครับปากแดงครับผม
อ๋อจะเป็นจังซั่น
อืม ตัวนี้เป็นตัวเมียครับปากดำครับผมอันนี้สูตรผมที่ผมเบิ่งแล้วก็พลาดหน่อยให้กัน <laughs> จำง่ายครับฮู้จักครับว่าตัวใดตัวผู้นี่ตัวเมียมีตัวนี้ครับตัวนี้ครับนี่ผู้
อ๋อ ครับ ครับจำง่ายเนาะ อืม
ผู้หนึ่งสองสามสามตัวครับผม
ครับเขา
แต่ฝั่งนี้จะเป็นผู้แล้วก็เมียสามตัวครับผม
อืม
อยู่นี่จะมีอยู่ประมาณ อ่าห้าคู่เออก็มีผู้ผู้สี่เมียห้า
อืม
ที่เป็นนกที่แตกสีเข้ามานี่ครับผมที่เฮาสั่งเข้ามาไว้เนาะอืม
ครับ อืมแต่ว่าบ่แม่นนกที่เกิดจากฟาร์มเฮา
บ่ครับ
ครับ
อันนี้นกน้ำเขาครับผมนกน้ำเขา
นกนำเข้าเนาะ
ใช่นกน้ำเขาเฮา
โอ้แต่ว่าสีข้างหลังนี่เขาจะงามเด่นเนาะ
เด่นครับผมอันนี้รอครบปีบ่าวพงครบปีค่อยมาอัปเดตอีกที่หนึ่งเด้อ
ครับ โอ้บ๊อบ ไอ
ครบปีก็คือเดือนอ่า มิถุนาใช่มิถุนาครบปีหนึ่ง
มิถุนา อุ๊ยเขาที่อยู่บ่ล่ะ
นะ
<laughs> แม่นก็จะเอาไปก่อนบ่
เอา บ่อยู่จั่งใดเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่เนาะ
เก็บไว้เนาะ โอ้
แต่ตัวนี้ก็แบ่งได้ครับผมตัวผู้ผมแบ่งได้อยู่เนี่ยแบ่งตัวผู้เด้อขอแบ่งตัวผู้ก่อนตัวผู้ให้เอาไปเฮ็ดสาย
ครับ ครับ
นกซุมนี้น่ะโอกาสที่จะได้นกเผือกได้อีกคือว่ามีตัวผู้ที่เลือดนิ่งแล้วเฮาก็เอาไปผสมกับตัวเมียเลือดธรรมดามีโอกาสที่จะได้นกเผือกร้อยใบอาจจะโผล่มาจากสองตัวหรือว่าสามตัวหรือว่าอาจจะบ่โผล่ก็ได้แต่ว่าอีกปีหลังก็ค่อยมาลุ้นเอาเรื่อยๆครับผม
อืม ครับ อืม อืม ครับเพราะว่า
ก็ยังบ่เม็ดอ้นนี่นะครับผมเป็นหยังก็มีสายพันธุ์เผือกอ้นเผือก
อ๋อ
ก็เอาลูกของลูกผสมไปผสมมาผสมอ้นนวลแหน่จักหน่อยแล้วมาผสมสลับสลับไปสลับมามันก็เกิดเป็นอ่าอ้นสีขึ้นมาครับผม
ครับ ครับผม
ใช่ ผมก็เรียนรู้จากอ้นนี่แหละครับผมในการอันนี้แต่อ้นเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม ครับ
อืม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือว่าแหละครับผม
อืม
อันนี้นกกระจอกเทศ อ่า มันบ่ได้กินนมครับผม มันออกจากไข่แล้วก็คือว่าเป็นการใช้ชีวิตของเขาเองเลยครับผม
ครับ
มันก็บ่ได้เกี่ยวกันครับผม
อืม ครับ
เสื้อแข็งแรง อ่า ไข่ใบใหญ่
ครับ
โลสองขีดโลสามขีดถึงโลห้าขีดสามารถฟักมาเป็นตัวจะบ่ได้เกี่ยวกับคำว่าสายเลือดชิดครับผม ชิดก็อาจจะเป็นนกซุมนี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ครับผม
อืม ครับ
อืม อันนี้ผมขอแจ้งในเพจบ่าวพงแล้วคนที่ตามหลายๆห้างเที่ยก็เป็นการโจมตีกันครับผมบ่อยากให้โจมตีครับผมเพราะว่านกกระจอกเทศน่ะ มันสามารถเอาลูกของลูกผสมกันได้เลยครับผมบ่ได้เกี่ยวครับผมพี่น้องบ่ได้เกี่ยว เจ้าจะเอาลูกผสมลูก ชุดนี้ได้จากเจดีฟาร์มเอาเอาลูกผสมลูกก็คือว่าตัวผู้กับตัวเมียขายไปอีกเพิ่นได้ตัวผู้กับตัวเมียได้กัน ขายไปอีกขายไปจนกว่าจะได้ประมาณสิบถึงสิบห้าเที่ยพุ่นน่ะค่อยสิได้นกหมู่นี่
อืม
เอออย่าพากันย่านแล้วก็นกตัวใหญ่คือเก่า
ครับ
หัวอาหารดี พื้นที่ดี อากาศดี นกตัวใหญ่ครับผม เบิ่งนกหกเดือนเจ็ดเดือนเนาะพุ่น
ครับ อืม
<laughs> ผมสูงร้อยเจ็ดสิบ <laughs> พุ่นน่ะ
อืม ครับ โอ้
สูงร้อยเจ็ดสิบเบิ่งดู
บางคนก็ย้านว่า
เอาเบิ่งดูสิท่วมหัวเมียนมือแล้วอืม
ครับ บางคนก็ย้านว่า อุ๊ย ย้านนก อ่า พิกงพิการจั่งซั้นจั่งซี้
โอ้ยพิการคือพิการในไข่แล้วก็
ครับ
เฮาออกมาเฮาก็เห็นแล้วครับจังนั้นเฮาก็ตีเป็นนกตกเกรดเฮาบ่ได้ขายอยู่แล้วครับผม
อืม ครับ กว่าจะได้นกงามงามจั่งซี้ก็ โอ้ ยี่สิบปีพู้นเนาะเนาะ
โอ้ยี่สิบปีครับฟาร์มที่ผมซื้อมานี่เขาเลี้ยงมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับผม
สี่สิบกว่าปี
ใช่
กว่าสิออกมาเป็นแบบดังๆ
เพื่อสิได้ซ้อสิได้เนี่ย
จั่งซี้เนาะ
จองข้ามปีบุญแน่ครับเพื่อสิได้นกมื้อนี่
ครับ โอ
อื้ มจองข้ามปีบุญน่ะ
ครับ เดือนละหมื่น โอ้ ก็คือเจ็ดแสนเนาะ ตัวหนึ่งเนาะ เอ้ยเจ็ด
ครับ
เจ็ดหมื่น
ใช่ ตอนนี้แบ่งให้ตัวละเจ็ดหมื่นครับแบ่งแค่ตัวเฉพาะตัวผู้
ครับ โอ้งามอยู่เนาะ
ตัวเมียก็ได้อยู่แต่ว่าผมก็ต้องเก็บพันไว้คือกันล่ะบ่าวพง
ครับ อืม
ผู้อื่นมีเฮาก็ต้องมีเด้อเออผู้อื่นมีเฮาก็ต้องมีเฮาน้อยหนาบ่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็คือเฮามาเลี้ยงจากจากตัวน้อยจนโตใหญ่ปานนี้นะก็ต้องขอค่าเลี้ยงแหน่จักหน่อยแหละบ่ได้ขายแพง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
บ่ได้ขายแพงครับราคานี่ถือว่าถูกมากๆเลยให้ตัวละเจ็ดหมื่นถือว่าถูกมากๆเลยครับผม
อืม ครับผม โอเคครับ
เออ
นี่ก็คือว่า
แม่น
เอ่อ มาเบิ่งอัปเดต
อืม
ฟาร์มนกกระจอกเทศ เจทีฟาร์ม
อืม
เนาะ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางใดได้ครับ
อ่า เบอร์โทรก็ได้ครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ อันนี้เบอร์โทรผมโดยตรงเลยครับผม โทรมาก็โทรได้ทุกมื้อครับผม
ครับ
แปดโมงถึงสองทุ่มเนาะ
ครับ อืม
กันเลยจากสองทุ่มก็บ่อยากให้โทรหรอกครับพี่น้อง เพราะว่า
ให้อยู่กับเมียแน่ติ
เออ ให้นอนกอดเมียนะ <laughs> แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นเพจของเฮาครับผมเพจของเฮาก็ เจ ที Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับผม
ช่อง YouTube ก็ เจ ที Farm ครับผมพิมพ์ไปเลยครับ เจ ที Farm เจ ที Farm ภาษาอังกฤษบนภาษาไทยครับผมอืม
ครับ อืม
เฟซสุวัฒน์ราชเทียนเด้อบ่าวพงลงให้แน่เด้อ <laughs> ครับผม
ครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเสียทัศน์สงขาดคือเก่า
ครับได้ครับผม
<laughs> รวยขนาดไหนเดี๋ยวเบิ้งเสือเบิ้งกางเกงไป <laughs> คนรวยก็เฮ็ดกันจังซี่ดิ
<laughs> น้ำว่าท่านได้อาบอยู่
โอ้ โอ้ <laughs>
<laughs> เฮารวยเฮาบ่ถึงผิดถือโตตัวบ่าวพงเนาะเว้ยเด็กอีสานเนาะคนบ้านนอกเนาะเออ
บ่เออเนาะ มีมีจักตัวนี่อยู่ในฟาร์มนี่
อ่าตอนนี้อยู่ในฟาร์มของเฮาเฉพาะนกนกสีนะครับนกพิเศษนี่คือเก้าโต
อ๋อเก้าตัว
อ่าใช่แล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ฝั่งพุ่นก็อีกสามโต
ครับ อืมมีต้น
ครับผมแล้วก็มีลูกนกน้อยอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสิบโตครับผม
อืมอันนี้เขาสิไข่เริ่มไข่นี่จักปีนี่
อืม อ่าปกติปกติตามตามอ่า Facebook หรือว่าตามฟาร์มใหญ่ที่เขาลงไว้หลายๆเจ้าเด้ออันนี้คือสามปีแต่ว่าตามที่เฮาได้สังเกตเลี้ยงมาจนฮอดห้าปีหกปีนี่ก็คือซุมื้อนกกระจอกเทศอยู่ประมาณสองปีก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับผม
ครับ อ๋อสองปี
ใช่หัวอาหารถึงพื้นที่อากาศดี
อ๋อ ครับ อืม
นกมีความร่าเริงบ่บ่ป่วยบ่ไข้นี่ก็สองปีไข่ก็มาแล้วครับ
ครับอ๋ออันนี้ก็เลี้ยงอีกเอ่อปีกว่านี่คือได้สายพันธุ์นี่ตัวเนาะ
แม่น เอาอีกอ่าปีนี้นี่เดือนต้นเดือนมิถุนายนนี่ก็ครบปี
อืม
ต้นต้นหนาวหนานี่ห้วยสิบ่ไข่ลอยมาแล้วบ่
อืม
<laughs> ว่าตอนนี้ก็บำรุงน้องๆเต็มที่เลย
ครับเปอร์เซ็นต์ที่เขาสิออกมาเป็นเผือกจังซี่นี่เผือกต่อเผือกออกมานี่เขาจะเป็นเผือกเลยแม่นบ่ครับ
แม่น นี่แหละลูกนกที่ผมจะเฮ็ดเผือกออกมานี่แหละก็ต้องมาลุ้นกันครับเพราะว่าผมจะแยกเลยครับผม
ครับ อืม ครับ
ชุดเผือกชุดนี้สมมุติว่าอันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้เนาะผสมกันออกมาได้ลูกมานี่คือผมต้องแยกครับผม
ครับ ครับ
ถ้าสีขาวโดยตรงเลยก็คือ
ก็คือสิเอาขาวเป๊ะเลยแม่นบ่
ใช่คันได้ขาวเปเลยก็คืออีกราคาหนึ่งแล้วก็ลูกของสองตัวนี้คันออกมาปุ๊บนี่เฮาก็ขายอีก
คือจะบ่มี ครับ
อาจจะบ่ได้ขายแพงแต่ว่าขอค่าเลี้ยงจักนิดนึง
อ๋อเปอร์เซ็นต์ที่เขาสิขาวเบิดทั้งตัวนี่ก็มีแม่นบ่ครับ
เออ มีมีแล้วก็หลายพร้อมเขาเอิ้นว่าเลือดจะนิ่งแล้วดีบ่ดีคันออกมาคันได้คันมีแต่นกเผือกก็คือว่าอ๋อสองตัวนี่คือเลือดนิ่งแล้วครับผม
อืม ครับ
ใช่เพราะแต่นิ่งกับนิ่งมาเจอกันแล้วมันก็สิมีแต่นกเผือกซั่นแล้วครับผม
อ๋อ ครับอืม
แต่ว่ามันก็ยากคือกันเพราะว่านกพวกนี้มันเป็นนกยีนด้อยครับผม
ครับ
ร้อยตัวอาจจะมีจักสามตัวสี่ตัว
อืม
หรือว่าหรือว่าอาจจะได้หลายกว่านั้น
ครับ
หรือว่าอาจจะได้น้อยกว่านั้นแต่ว่าเราก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่ามัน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 ก็ถือว่ามันอยู่จุดอิ่มโตของมันแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็สิออกมาให้เราชื่นชมเอง
ครับ อืม ครับ
ในการได้เนาะคันได้มาก็ถือว่าแจ็คพอตแล้ว
อืม ทุก แจ็กพอตเลยเนาะโบนัสเลยเนาะ
อือ แม่น
ครับ
แต่ซุมนี้เอาเอาพอมันไปนี่ไปผสมกับตัวเมียโอกาสได้ก็ยังมีคือเก่าเด้อว่าพุ่งมี
ครับ อืมครับ
มี
แล้วเปอร์เซ็นต์ที่อ่าเขาสิโตใหญ่
คือพ่อคือแม่ครับ
มันมีบ่ครับ
อันนี้เป็นข้อน้ำเงิน
อ๋อคอน้ำเงิน
ใช่ เป็นสายพันธุ์ข้อน้ำเงินครับผม
อ๋อแต่
นกชุดนี้เป็นคันที่เอิ้นเขาก็เอิ้นสายพันธุ์ข้อน้ำเงิน แต่ว่าผ่าออกมาเป็นลูกผ่าอีกที่หนึ่งอ่าเป็นนกเลือดชิดสายข้อน้ำเงินล่ะครับผมเอาง่ายๆแต่ว่าบ่แม่นข้อดำ
ครับ อ๋อ ครับ อ่า
เพราะว่าโครงสร้างเขาบ่แม่นข้อดำครับ ข้อดำสังเกตในข้อสั่นขาสั่นครับผมโตป้อมๆ
อ๋อ
ข้อน้ำเงินข้อแดงนี่โตยาวข้อยาวครับเบิ่งเบิ่งโครงขาครับผมพุ่น
ครับ
โครงขาเบิ่งความสูงเป็นหลักคือกันครับผม
อ๋อ ครับ
อืม
อืม
นกเนี่ยเอาคันยื้อนี่พุ่นน่ะ
อืม
อันนี้นกเจ็ดเดือนเด้บ่าวพง
ครับ นกเจ็ดเดือนเนาะ
<laughs> นกเจ็ดเดือนสูงประมาณนี้แหละ
ครับโหถ้าเกิดว่า
ปีหนึ่งสองปีน่ะ นกนกนกไข่อยู่สองปีเด้อเออมันมีเวลาอีกประมาณ
ทำใดเนาะ อืม ปีกว่า
ปีหกเดือน
ปีหกเดือน
ใช่มี
ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเริ่ม
มีเวลาโตอีก
ถ้าเกิดเขาเริ่มไข่นี่ เขาจะชะงักความใหญ่บ่ครับ
แม่นชนะความไงเพราะว่าส่วนส่วนที่เขาไข่เขาก็จะเริ่มเอาไปบำรุงร่างกายบำรุงไข่เขาแล้วครับผม
อืม คือความโตก็ชะงักส่ำนั้น
ใช่ ตอนนี้ตอนนี้เฮายังให้กินหัวอาหารไก่น้อยครับผม
ครับ อืม
โปรตีนตอนนี้ก็เปลี่ยนจากโปรตีนยี่สิบเอ็ดมาเป็นโปรตีนสิบสี่
อืม
ครับ อืมพอถ้าเปลี่ยนแล้วเฮาก็เพื่อเบิ่งโครงสร้างเขาอีกทีหนึ่งให้เฮาขยายโครงสร้างตอนนี้ อ่าให้ให้กินอาหารไก่เนื้อ
ครับ
ครับไก่เนื้อผสมผักบุ้งผสมหญ้าเนเปีย
อืม
ครับผมก็ปีหนึ่งทางฟาร์มเขาจะเปลี่ยนเป็นอ่าไก่ไก่ไข่ครับผม
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ขยายโครงสร้างให้ได้ที่สุดครบปีก็คือเปลี่ยนจากขยายโครงสร้างก็คืออ่าเสริมที่เนี่ยเสริมรังไข่เสริมมดลูก เสริมโปรตีนอ่าที่นกต้องการใส่นะครับผม เพราะว่าสูตรอาหารแต่ละอย่างมันก็บ่คือกันเนาะต้องไปอ่านอยู่ข้างไอ้ข้างกระสอบอีกทีหนึงเพราะว่าเขาก็ยังว่าล่ะอืมเขาเขาเขาคำนวณมาดีคักแล้วเฮาก็เฮ็ดไปตามเขาครับผม
ครับ
แต่ว่าคันไปเลี้ยงผิดประเภทก็บ่ใหญ่เด้อนก
อืม
บ่แม่นว่าสัตว์ปีกไปเอาสัตว์น้ำใส่อย่าย้านอย่าย้านอย่าย้านมันสิเข้าไปจิกซื่อๆไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยตัวนี้สวย
ว่า <laughs> อืมโอ้ลำเพลินเนาะ
ตัวนี้สวยนี่ขาวมาหลายแล้วเด้อนี่พุ่น
อ๋อ
เบื้องกลางหลังเด้บ่าวพงพุ่นน่ะขนขาวอ่ะ
อืมอืม
ยังว่ารุ่นตัวนี้แหละโอ้ยกันตัวนี้มาขาวเบิดนี่โอ้แจ่มเลยนี่
อืม
อ่าเร็ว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 นกกันอยากให้ขึ้นก็คือจังซี่ล่ะบ่าวพงมีเวลาเล่นนำเขาแหน่จักหน่อยเนี่ย
ครับ อ๋อ
หยิบหญ้าหยิบผักมาเนี่ยมานั่งจังซี่ล่ะมายืนให้เขาจิกเล่นครับผม
ครับ อืม
เพราะว่าคันเฮาก็เฮาเลี้ยงด้วยความรักเลี้ยงด้วยความผูกพันเลี้ยงเลี้ยงบ่ได้หวังผลประโยชน์อิหยังหลายเขาก็สิให้ผลประโยชน์เฮาเอง อืมทางคนเลี้ยงถิ่มๆปล่อยๆมันก็ยากอยู่ครับผมมันก็ต้องดูแลนิดนึงในการนี่เนาะอืมตะกี้ก็เขาบ่ได้พุ่นเด้อย่านแฮง
<laughs>
ซุมื้อนี้ก็นี่แหละเอาจังซี่ล่ะมาเฮ็ดให้เขาได้จิกแต่ว่าการเข้าหานกกระจอกเทศหนึ่งอย่าไปแห้งอืมอย่าแล่นลูๆใส่เฮาก็ค่อยๆย่างไปจังซี่น่ะครับ
อืม อืม ให้เป็นมิตรกับเขา
ให้เป็นมิตรกับเขาครับอย่าเฮ็ดให้เขาตื่นเพราะว่านกนี่ก็ขี้ตกใจแหน่จักหน่อย
ครับ อืม ครับ
อืม
อืม
นี่แหละ บ่เตะครับรุ่นนี้บ่ทันเตะ
ครับ
สองปี
ค่อยปีค่อยว่ากันดิ
<laughs> สองปีสามปีก็ว่ากัน
<laughs>
<laughs> สองสามปีก็ว่ากัน
เออ
กันเป็นรุ่นท่านเออก็ไม่ให้นังสิว่าได้หรอกเด้
ครับเจ็ดเดือนโอ้ตัวบักใหญ่เนาะ
อืม
เขาจะเริ่มลำเพลินช่วงไหนครับเนี่ย
อ่าลำลำแพนกับ
ลำแพน
อ่าช่วงช่วงนกเป็นสัตว์ครับผม นกเป็นสัตว์อยู่ช่วงนี้ตัวผู้นี่ห้านังโตปีแปดเดือนเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับเริ่มลำแพนแล้วครับผม
อืม
อืมเริ่มหัดผสม
ครับ
ใช่ ช่วงนี้จะเต้นคาบาเล่
อืม
หมายก็ว่าออกมาคือหมุนโตปิ้วก็จังคาบาเล่น่ะหมุนโชว์ปีกเจ้าของ
อ๋อ
อันนี้เป็นการออกกำลังกายนกแข็งแรงครับผมอืม
ครับ
คนคน
งามดีเนาะ
อืม บ่าวพงมักแล้วบ่าวพง
งามงาม
ตัวนี้ตัวใหญ่
อืม
แต่ก็ใหญ่บ่ทุกตัวอยู่เสมอเสมอกันอืม
อืมรุ่นรุ่นกันเนาะ บนนี้กันเนาะ
บ่หนีกัน บ่หนีกันปานใดดอก ตัวนี่เลี้ยงซุมื้อก็ดูแลเขานะ
อย่างดีเลยเนาะ
ยังยังเลี้ยงแบบพิเศษอยู่พุ่น นี่ยังนอนในคอก
อืม
<laughs> นกเจ็ดเดือนยังไล่เข้าคอกนอนเด้อนี่ยามคืนบ่ให้ถึกหมอกบ่ได้ปล่อยตัวทีบเด้อนี่
โอ้ อืม
อืม
เรียกคุณเนาะ
ใช่เฮาก็ต้องเอาให้มันงามเลยที่สุดแหละอู้ตะกี้งามกว่านี้ไอ้ข้อมันไปขูดง่ายนี่นี่นี่
อืม อ๋อ
ข้อเขาไปขูดเขาอยากขำไปฟังพุ่นมันก็เอาข้อถูไปถูมา เนี่ยว่าจะปล่อยใส่กันอยู่นี่ ฟังนั่นก็เห็นว่าแตละโตข้อนี่นกซุ้มนี่สังเกตยังไงเบิ่งข้อรถนั่นโอ้ยขาวโพลน
เนาะ
เออคันนกธรรมดาสีแดงออกสีแดงแดง ออกสีแดงเลยแหละมันสิบ่ขาวอืม ซุ้มนี่ขนข้อสิอยู่